ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหลุมปริศนานะคะเป็นหลุมใต้น้ำค่ะคุณผู้ชมที่ชื่อว่า บลูโฮ ที่ซานตาโรซาค่ะตั้งอยู่ใกล้กับทางหลวงหมายเลข หกสิบหก นะคะคุณผู้ชมในเขตอากาศแห้งแล้งของนิวเม็กซิโกนั่นเองนะคะเป็นแหล่งว่ายน้ำตามธรรมชาตินะที่มีถ้ำใต้น้ำซ่อนอยู่นะมีข้อมูลอธิบายไว้ว่าหลุมใต้น้ำแห่งนี้ค่ะปรากฏอยู่กลางทะเลทรายราวกับเป็นอัญมณีสีฟ้าอันยิ่งใหญ่นะคะครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักในชื่อของทะเลสาบบลูค่ะเป็นหนึ่งในทะเลสาบพี่น้องทั้งเจ็ดแห่งที่เชื่อมต่อกันใต้ดินด้วยระบบน้ำขนาดใหญ่นะโดยสิ่งมหัศจรรย์นี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของซานตาโรซาเลยนะคะเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เรียกว่าแอ่งซานตาโรซาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูมหัศจรรย์แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือหลุมลึกแห่งนี้เนี่ยจะมีน้ำอยู่เสมอค่ะแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางดินแดนที่มีฝนตกน้อยก็ตามนะโดยในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บลูโฮได้กลายเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาแห่งชาติค่ะและปัจจุบันก็ได้ขยายเป็นศูนย์ดำน้ำบลูโฮนะคะกล่าวได้ว่าบลูโฮเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวแต่ยังเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงสำหรับนักดำน้ำอีกด้วยนะคะสระของบลูโฮมีชื่อเสียงอย่างมากนะคะในเรื่องของน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะนั่นคือเหตุผลที่ทางเมืองเนี่ยได้มีการทุ่มเทอย่างหนักค่ะเพื่อปกป้องสระไม่ให้มีน้ำจากที่อื่นไหลบ่าลงไปค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าน้ำที่นี่ใสราวกับคริสตัลเลยทีเดียวแล้วก็มีทัศนวิสัยอันน่าทึ่งถึงหนึ่งร้อยฟุตค่ะเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนใหม่ทุกหกชั่วโมงค่ะแล้วก็สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คืออุณหภูมิน้ำจริงนะคะซึ่งอุณหภูมิน้ำที่เขียนไว้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะมีประมาณ หกสิบสอง องศานะคะแต่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นองศาอะไรดิฉันก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยน้ำจะเหมาะกับการแช่ไวน์ค่ะคุณผู้ชมก็เลยเดาว่าต้องเย็นมากๆแน่ๆก็น่าจะประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสนะคะมีนักดำน้ำมากมายค่ะคุณผู้ชมลงทุนขับรถนะคะหลายชั่วโมงเพื่อมาที่นี่เป็นจุดที่นักดำน้ำเนี่ยชื่นชอบมากๆจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อย สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชมมีนักดำน้ำหนุ่มสองคนค่ะเป็นทีมดำน้ำจากโอคาโฮโอคาโฮมานะคะได้มาฝึกซ้อมที่นี่นะคะนั่นก็คือชื่อไมค์โกดัสอายุ ยี่สิบสอง แล้วก็เดวิดเกรกอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะเขาติดอยู่ใต้ถ้ำใต้น้ำนะคะที่คับแคบของสระนี้ทางเมืองก็เลยมีการปิดปากถ้ำไปเลยด้วยตะแกรงโลหะเพื่อไม่ให้มีนักดำน้ำแล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าไปติดอยู่ในถ้ำอีกนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะกลุ่มนักดำน้ำผจญภัยกับมูลนิธิ เอ ดี เอ็ม Exploration ก็ได้รับการอนุญาตจากทางเมืองนะคะที่ให้ ลงไปสำรวจถ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำแผนที่ระบบถ้ำนะคะ แล้วก็ต้องเจออุปสรรคอย่างมากเพราะว่ามีเศษซากอะไรต่างๆ ไม่รู้คุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย เพราะว่ากองทัพเนี่ยแอบเข้ามาทิ้งในหลุมนี้โดยไม่บอกทางการค่ะ แม้ว่าทีมสำรวจเนี่ยจะเอาหินเอาเศษต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายหลายตัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะพวกเขาก็เจออุปสรรคจากก้อนหินก้อนเดียวที่อุดทางเข้าห้องที่สองนะคะ โดยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะคุณผู้ชม ทีม เอ ดี เอ็ม ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ เพื่อทำการสำรวจแล้วก็ทำแผนที่ถ้ำทั้งหมดนะคะ โดยทีมสำรวจเนี่ยลงไปถึงลึกถึง ห้าสิบเก้า เมตรเลย และในระหว่างที่สำรวจเนี่ยเขาก็เจอผู้เสียชีวิตรายที่สามนะคะ ระหว่างการสำรวจนั่นก็คือคุณเชนทอมสันนะคะ ทหารเรือนักดำน้ำของ เอ ดี เอ็ม Exploration นั่นเองที่มาสำรวจกับทีมในรอบก่อนนะคะ หลังจากสำรวจแล้วเนี่ยทีมก็ได้ประกาศว่ามีการสำรวจแผนที่สำหรับเข้าถึงที่นี่เนี่ยได้ทั้งหมดแล้วนะคะ โดยหลังจากที่เขาสำรวจเรียบร้อยค่ะ เขาก็แนะนำทางเมืองว่าให้ทำการปิดปากถ้ำซะเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในนั้นอีกนั่นเองค่ะ